BMC TV เป็นสื่อที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม มีผลงานหลากหลายผ่านสื่อออนไลน์ 24 ชั่วโมง
ค่ะ ที่เราเรียกกันว่าสถานีโทรทัศน์ BMC TV ออนไลน์นะคะ เริ่มต้นมาจากการดำเนินงานของสมาคมสื่อมวลชน พระพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรมนานาชาติค่ะ ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อที่จะดำเนินการในการสืบสานขับเคลื่อนพระพุทธศาสนา แล้วก็ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม นานาชาตินะคะ ซึ่ง เรามีวัตถุประสงค์หลักว่าเราจะขับเคลื่อนจะเผยแผ่พระพุทธศาสนา และศิลปวัฒนธรรมได้อย่างไร แต่สิ่งที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้นั่นก็คือสื่อออนไลน์ค่ะ ดังนั้นสมาคมสื่อมวลชน พระพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรมนานาชาติ จึงมี ข้อตกลงกันว่าพวกเราจะไม่พิมพ์เป็นเอกสารสิ่งพิมพ์ แต่เราจะทำในสิ่งที่จะรองรับกับ ค่านิยมในสมัยปัจจุบันก็คือทำเป็นสื่อออนไลน์ เราจึงจัดระบบของสื่อออนไลน์ของเรา แทนที่จะเป็นเพียงแค่ YouTube ไลฟ์สด หรืออะไรที่ เราได้เห็นกันอยู่ในออนไลน์ เราจัดระบบค่ะ ให้เป็นระบบเหมือนสถานีโทรทัศน์ ก็คือมีรายการต่างๆที่มีสาระ เราจะเน้นว่าเป็นรายการที่มีสาระ ทั้งความรู้ก็คือไม่ใช่ว่าเป็นธรรมะจ๋า แต่เป็นอะไรที่ทุกคนฟังได้แล้วก็มีสาระความรู้เรื่องราวนะคะ ทั้งความบันเทิงด้วย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่มีก็คือในเรื่องของการ พูดถึงคือโฆษณา การโฆษณาที่เป็นในลักษณะของสิ่งมัวเมานะคะ สุรายาเมาบุหรี่อะไรต่างๆ จะไม่มีมาโฆษณานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สถานีโทรทัศน์ BMC TV จึงเป็นวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ เผยแผ่พระพุทธศาสนาของสมาคมสื่อมวลชนค่ะ
ว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากครับที่ว่า ได้เจอพี่โตหรือดร.สุชานีนะครับที่ได้มาช่วยเหลือนะครับในหลาย ๆ เรื่องนะครับคือก่อนหน้านี้น่ะ ผมเองก็เคยมีความคิดว่า ทำไม ในเมืองไทยเรา น่าจะมีสื่อ ที่ผลิตสื่อดีๆที่เน้นแต่ ทางด้านคุณธรรมให้กับสังคมนะฮะก็พอมาเจอกับพี่โต แกก็ มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็แกก็ให้การสนับสนุนนะครับก็เลย เหมือนว่าเจอผู้ร่วมอุดมการณ์ว่างั้น ก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ย ถ้าเรามาทำเป็น ทีวีออนไลน์ไปเลยไม่ต้องมีเป็นแบบสื่อสิ่งพิมพ์หรืออะไรเงี้ย เป็นทีวีออนไลน์แบบจะได้เน้นคนดูได้ทั่วโลก ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะผู้ร่วมก่อตั้งนี้ ดำเนินงานมาจากการที่ดิฉันได้ใช้ เงิน ของกองทุน หลวงวิเศษสาครฤทธิ์ค่ะซึ่งเป็นของบรรพบุรุษบรรพชนท่าน เป็นผู้ที่ จะถือว่าในสมัยโบราณ ครอบครัวของเราเป็นเหมือนบุคคลสาธารณะมาตลอดเราจะทำประโยชน์ให้กับ พื้นที่อะไรต่างๆมาตลอดนะคะเรียกว่าตั้งแต่คุณตาหลวงจนมาถึงท่านมารดาของดิฉันก็คือคุณแม่เฉิดฉลองเกษโกมลหรือสกุลเดิมว่าปริกนาวินจนกระทั่งมาถึงตัวดิฉันก็เราก็จะทำอย่างนี้ค่ะเราก็คิดว่าเราทำประโยชน์เพื่อก่อตั้งมาจากกองทุน ของเงิน ของคุณหลวงวิเศษสาครฤทธิ์นะคะเราก็ดำเนินงานแล้วก็จะมี ท่านสามีคู่สมรสของดิฉันนะคะก็คือรองศาสตราจารย์พิเศษนาวาเอกมโนธรแสงสุวรรณนะคะซึ่งเป็นคู่สมรสก็เห็นดีเห็นงามด้วยก็เลยมาช่วยกันก่อตั้งแล้วก็จะมีคุณ พงษ์ชัดเดชจันทวิมลนะคะซึ่งก็จะมาวางระบบออนไลน์ต่างๆเพราะเธอเป็นวิศวกรด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับสื่อนะคะเราก็ช่วยกันค่ะแล้วก็จะมี อีกหลายๆท่านที่ร่วมเป็นให้คำปรึกษาแนะนำ นะคะในการที่เราจะตั้งสื่อออนไลน์ เพราะว่า สังคมปัจจุบัน เราจะบอกว่าวันนี้โทรทัศน์ บนมือถือของคุณอยู่กับคุณตลอด 24 ชั่วโมงทุกลมหายใจเข้าออกค่ะสถานีโทรทัศน์ BMC TV ค่ะ
เป็นเรื่องที่ น่ายินดีมากนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ย ได้มีโอกาสได้เจอคนที่มีแนวความคิดเดียวกัน เหมือนเจอผู้ร่วมอุดมการณ์ว่างั้นนะครับก่อนหน้านั้นก็จะมีผมก็เคยคุยกับทาง อดีตทางผอ.ของWBTV นะฮะของยานนาวาหรือคุณชาญนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้พามาเจอรู้จักกับพี่โตแล้วก็สุชานีตรงนี้นะครับมีอุดมการณ์เดียวกันก็เลย เรามา สร้างสรรค์สื่อดีๆไหมเราก็เลยมองว่า เราไม่เน้นสื่อสิ่งพิมพ์ดีกว่าเราเน้นเป็นสื่อออนไลน์เลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองก็มีความถนัดทางด้านนี้อยู่ก็เลยคิดว่าถ้าเราทำเป็นสื่อออนไลน์เนี่ย คนก็จะได้ดูได้ทั่วโลกแล้วทุกวันนี้เทคโนโลยีมันเข้าถึงแต่ละคนได้แล้วผ่านทางโทรศัพท์มือถือก็เลยตัดสินใจกันว่าโอเคงั้นเราก็มาร่วมทำกันตรงนี้นะฮะโดยก็เป็นอะไรที่น่ายินดีมากที่พี่โตก็ให้การสนับสนุนในหลายๆด้านตรงนี้นะครับ
สถานีโทรทัศน์ BMC TV นั้น เราเรียกว่าสถานีโทรทัศน์เพราะเราจัดระบบให้เป็นเหมือนโทรทัศน์ แต่จริงๆแล้วก็อยู่ภายใต้ พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นี่แหละค่ะ เพราะว่าเป็นสื่อในระบบออนไลน์นะคะ ที่เราได้จัดทำขึ้นมา ไม่ใช่เป็นลักษณะของโทรทัศน์ที่เป็นดิจิทัลหรือที่จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของกสทช.ค่ะ
ตอนนี้นะก็จะ ขึ้นอยู่กับ ของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ประมาณนี้ฮะ ตอนนี้ที่เราทำเนี่ยก็จะเป็น เน้นทางด้านออนไลน์นะแล้วก็มีระบบที่สามารถดูได้ทั่วโลกแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเรารองรับระบบ 5G ที่เกิดขึ้นในอนาคตพอ 5G มาในเมืองไทยปุ๊บเนี่ยโอเคของเราใช้ได้สบาย เรามีการ ทำระบบเทคโนโลยีตรงนี้เพื่อจะรองรับอยู่แล้วนะครับก็คือดูได้ทั่วโลก
ค่ะ การดำเนินงานของสถานีโทรทัศน์ BMC TV นั้น ตามที่ได้เคยบอกแล้วนะคะว่า เป็นการทำประชาสัมพันธ์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และศิลปวัฒนธรรม เราจะมีคำขวัญนะคะ ประจำของเราว่า ภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา เพื่อสร้างสรรค์สังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจของเราก็คือการนำเรื่องราวที่มีสาระความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาศิลปวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นถ้าท่านเปิด BMC ชมเนี่ยก็จะพบว่าเรื่องราวมีทั้งสาระบันเทิงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเพลง ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายเรื่องแพทย์เรื่องวิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจสังคม นะคะ เรื่องพระสงฆ์องค์เจ้า แม้กระทั่งเรื่อง วัฒนธรรมมวยไทยมีทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าเราเจตนาว่าสังคม จะมีความสุข ก็ต้องมีความรู้ มีความเข้าใจนะคะ มีภูมิปัญญา มีความรู้ มีธรรมะอยู่ในใจ เพราะฉะนั้น BMC TV จะสนอง ความต้องการต่างๆในรูปแบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยในปีแรกๆเราก็สนับสนุนเราสนับสนุนคนดีนะครับสนับสนุนให้คนดีเนี่ยได้ เขาเรียกว่า ได้มีเวทีสำหรับคนดีตรงนี้นะครับแล้วก็ ในช่วงปี 62ช่วงประมาณเดือนกันยาเนี่ยเราก็มีผลงานค่อนข้างหลากหลายนะฮะทั้งทางด้าน ศาสนานะครับแล้วก็พูดง่ายๆคือทั้ง5ศาสนานะที่เราเชิญ เป็นตัวแทนนะฮะที่ได้มาพูดคุยออกรายการต่างๆนะฮะจนเราเนี่ยได้การยอมรับจากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมตรงนี้เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมากครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับคือ แน่นอนฮะเทคโนโลยีเนี่ยเราหยุดไม่ได้ เราหยุดไม่ได้เราต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดนะครับเรื่องของเทคโนโลยีแต่ที่แน่ๆเนี่ยสิ่งที่ผมคาดหวังว่าเทคโนโลยีต้องคู่กับคุณธรรม นะครับ เทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าคุณธรรมจิตใจความคิดของคนก็ต้องมีความเจริญก้าวหน้าตามเทคโนโลยีด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมตั้งใจไว้คือว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ นะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ เกิดมาเนี่ยก็รู้จักกับเทคโนโลยีละเกิดมาก็เล่นมือถือละ จับมือถือเล่นทุกอย่างได้คล่องกว่าพ่อแม่อีกนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะให้มันเกิดขึ้นในอนาคตคือ น้องๆลูกๆหลานๆนะครับในยุคใหม่ๆเนี่ยได้ ใช้เทคโนโลยีนะฮะ ได้อย่างถูกต้องใช้เทคโนโลยีได้อย่างเกิดประโยชน์นะครับใช้เทคโนโลยีเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับให้เทคโนโลยีการศึกษาความรู้คู่ไปกับคุณธรรมตรงนี้นะครับแล้วก็อยากจะฝาก โอกาสตรงนี้ไว้ด้วยว่าถ้ายังไงเนี่ย BMC TV ตรงนี้นะครับเป็นหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้ก็ช่วยแชร์นะครับแล้วก็ ให้รู้เลยว่า ในประเทศไทยเราในโลกนี้ยังมีช่อง BMC TV ที่สนับสนุนการเผยแพร่สิ่งที่ดีอยู่เผยแพร่คุณธรรมนะครับ